หลังจากจบการทดลองนำขบวนรถไฟจำนวน สิบเอ็ด ตู้ขึ้นบินบนท้องฟ้าได้เป็นผลสำเร็จนะ
แล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไง รถไฟ มันไปบินเหมือนเครื่องบินได้ยังไง ไอ้บ้า
ครับกราบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาประกาศข่าวเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ทำการทดสอบหรือว่าฝึกนะครับเผื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับผมกับลุงชัยอาจจะได้ไปประกาศข่าว
ครับ
นะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ ได้รับฟังข่าวสารจากปากผมและลุงชัยครับผม
ครับ
ครับผมเรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ เกิดประเด็นร้อนที่ประเทศจีน ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งของจีนหลังจากมีกลุ่มนักท่องเที่ยวได้ซื้อบัตรเพื่อเข้าชม สวนสัตว์แต่กลับพบว่าถูกหลอก จึงเข้าแจ้งความ ทางสวนสัตว์ ได้จับหมู นำมาพ่นสีและทำลายให้เหมือนยีราฟเพื่อแหกตาคนดูที่เข้าชมอ้าว
แล้วมันทำได้ยังไง เอาหมู มาพ่นสีให้เหมือนยีราฟ
นะ
แล้วหมูมันคอยาวเหมือนยีราฟได้ยังไง
วันนี้ก็มันก็น่าจะได้อยู่เขาก็จะจะเออเฮ้ยขอโทษทีนะครับพอดีอ่า
เออ
น่าจะได้อยู่ลุงชัยเพราะว่าเขาอาจจะดึงหรือว่ายืดคอหมู
มันไปยืดได้ยังไงหมูตัวนิดเดียวยีราฟ
นะครับ
ตัวใหญ่คอมันสูง
นั่นแหละ เนี่ย นี่ไงครับเนี่ยมันถึงเกิดประเด็น ขึ้นที่ประเทศจีนนะครับยังไม่หมดนะครับนี่เลยครับ หลังจากจับหมูมานำหมูมาพ่นสีแล้วนะครับแล้วก็ยังมี นะครับคือจับมดง่ามมาทำสี ให้เป็นหมีแพนด้าอีกต่างหากครับเนี่ยเอานำมดง่ามนะครับมดขุยนะครับเอามาแหกตาประชาชนที่เข้าไปดูสวนสัตว์นะครับมันทำได้ยังไงครับนี่คือประเด็นร้อน
แล้วมัน
จากประเทศจีนเลย
มันเอามด
ครับผมเนี่ย
มาพ่นสีเหมือนหมีแพนด้า
ครับผมใช่
มันทำได้ยังไงมดตัวนิดเดียว หมีแพนด้า ตัวเบ้อเร่อ แล้วจะพ่นสีให้เหมือนหมีแพนด้า
อ้าวคุณ
มันจะไปพ่นได้ยังไง
อ๋อครับผมนี่
โอ้หนังสือพิมพ์นี้มันเขียนผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ข่าวครับผมมานำเสนอลุงชัย
เออ มันเขียนผิดแล้ว
ไม่ผิดครับนี่เลยครับ เดี๋ยวข่าวต่อไปเลยนี่เราไปทางด้านสหรัฐอเมริกากันเลยนะครับสหรัฐอเมริกาดีใจทั้งประเทศหลังจากจบการทดลองนำขบวนรถไฟจำนวนสิบเอ็ดตู้ขึ้นบินบนท้องฟ้าได้เป็นผลสำเร็จนะ
แล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไง รถไฟ มันไปบินเหมือนเครื่องบินได้ยังไง ไอ้บ้า โอ้หนังสือพิมพ์นี่
เอออะไรลุงชัยผมอ่านข่าวให้คนเขาดูกันทั่วประเทศลุงชัย
ก็มันเขียนผิด
แล้วมึงจะเอายังไงกับกูก็กูอ่านข่าว
ก็มันเขียนผิดอะ แล้วมึงมาซื้อหนังสือพิมพ์ที่ไหนมา
โอ้ย
นะ
ใจเย็นนี่ข่าวต่อไปเลยนะครับ ผู้ว่าจีนชื่อนายคันไข่หลำ
โอ้อย่างงี้มันก็เกาทั้งวันนะดิ มันคันอ่ะ
โอ้นี่ชื่อเขาครับลุง
เออแล้วมันตั้งชื่อมันยังไง
ได้ ครับผู้ว่าจีนชื่อนายคันไข่หลำได้ขึ้นยานขี้ยองบ็อก
โอ้
เพื่อขึ้นไปสำรวจบน
แล้วดวงจันทร์อ่ะ
บน
มันไปขี้ยางบล็อกได้ยังไง
อ๋อได้ขึ้นยานขี้ยองบ็อกเพื่อสำรวจบนพื้นผิวดวงจันทร์พบผู้ต้องหากำลังเผาป่าสองราย
แล้วมันรู้ได้ไง
อ้าวก็เขาขึ้นไปสำรวจลุง
มันมีเหรอดวงจันทร์ มีเผาป่ามีที่ไหน
มีมีครับนี่ครับ จากการรายงานและยังมีการลักลอบเปิดบ่อนเล่นการพนันนะครับ
ดวงจันทร์มันมีการเล่นการพนันด้วยเหรอ
อ๋อเขาหนีขึ้นมาเล่นกันข้างบนหมดแล้วครับลุง
มัน ทำยังไงมันจะขึ้นไป
ก็นั่งยานไปครับคุณลุงครับผม
เออ
และยังมีการจัดเตรียมงานเฉลิมฉลองเนื่องด้วยเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะใกล้ถึงเข้ามาเอา
บนดวงจันทร์มันจะมีเหรอ เล่นสงกรานต์
อ๋อมีครับผม
มันมันมีได้ยังไง
ครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งข่าวกับลุงชัยแต่เพียงเท่านี้นะครับหลังจากนี้จะเป็นการบีบคอกันแล้วครับสวัสดีครับมา
ครับ
เถียงให้ให้อ่านข่าวเนี่ย
นี่
ก็ให้อ่านข่าว
เออ
ถ้าคุณมาเถียงผมซ้อมอ่านข่าวเนี่ย
ซ้อมห้าอย่างข้าวห้าอย่างหมู
ก็จะแจ้งให้เปิ้ลเนี่ย
บงดวงจันทร์ มันไปขึ้นเล่นไพ่กันได้ไรแล้วไปไปขี้บนดวงจันทร์ได้ไร
โอเคครับผมสำหรับข่าวนี้นะครับจบแล้วครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือเสื้อของ วัยรุ่นลาวา
ครับ
จัดทำขึ้นมาใหม่นะครับ เอามาดูลายเสื้องามๆกันเลยนะครับสีแดงทำขึ้นมาสีเดียวและไซส์เดียวนะครับ free size นะครับดูด้านหลัง เอา ผม อยากสนับสนุนทางด้านของเพจอ้ายเสมและลุงชัย
ครับ
นะครับ ก็ฝากสนับสนุนเอ้ยฝากอุดหนุนตัวสำหรับเสื้ออ้ายเสมลุงชัยนะครับ
ครับ
ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาท ทำขึ้นมาบัดนัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับผมสั่งทำขึ้นมาจำนวนสองแสนตัวไปได้ครับ
ครับ
ครับหมดแล้วคือหมดเลยเว้ยไข่เว้ยมันนะครับเนอะโอเคกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับวันหลังจะมาอ่านข่าวฮือฟังใหม่ครับผมบ๊ายบาย
ครับ ครับผมบ๊ายบาย